ถ่ายยังพี่
ถ่ายแล้ว
พี่ซูมมาเลย
อ่า
ไอ้น้องเบลอะไรอ่ะ
เอ้ย
ที่ว่าด่าผู้ชายอ่ะ
ยังไงวะ
ผมไม่เจ๋งผมไม่เก๋าไม่รวยไม่ผมไม่เท่ผมน่ารักอ่ะ
อ่า
จะบอกผู้ชายไม่ดี ทำไมอ่ะ อยากเจอปะล่ะไอ้ที่ว่าท้าเดี๋ยวต่อยมาสิผมไม่ต่อยไม่ตีครับผมน่ารักอ่ะ อย่ามาเกิดในวงการนี้ น้องปากดีเหรอ อยากเจอเหรอของจริงเจอกับพี่ก็ได้พี่5 ฟุต 6 นิ้ว
อันล่ะ
เจอกันได้
ลองมาล่ะ
ถ้ามีพี่ไปคนเนี่ยน้องลืมทอมไปเลย จริงๆอย่ามาเก่งตรงนี้ซื้อเรื่องเวิร์กใครเก่งก็ได้ ใครก็ได้ บอกมาเลยจะหมัดจะคุยอะไรก็ได้ครับผม ไม่เอาก็ได้กับพี่อ่ะไปพาผัวน้องมาเป็นทอมอ่ะ เย็ดแม่งเลยโธ่อีทอมงั้นน่ะจะลืมน้องไปเลย โธ่กะโหลกกะลา เจอกู GPD
อยู่ไหนวะ
200 ปีมาเจอกันได้ผม
ซอยไหนวะ
รัตนโกสินทร์อยากมาเลย
อยู่แถวไหนวะ
ปทุมรังสิต เส้นวิภาตรงมาเลย
โอเค
น้องตรงมาเลย
โอเคนะ
พี่อ่ะ แต่ตอนพี่ไม่เจ๋งจริงอ่ะพี่ไม่โพสต์ จบปะ รู้เลยอ่ะ
โอเค
รู้เลยอ่ะ